เขาเขาบอกเขาสั่นกระดิ่งครับ โอ้
อ่ะเริ่มบ่ายสอง
ต้องต้องสั่นด้วยนะครับ
ครับ
คือทุกคนต้องสั่นนะครับ ถึงจะเข้าได้
อืม
มองไปที่กระจกนะคะโค้งคำนับสองครั้งค่ะ ปรบมือสองครั้งค่ะ อธิษฐานได้เลยค่ะ อธิษฐานเสร็จแล้วก็โค้งคำนับหนึ่งครั้งค่ะ เรียบร้อยค่ะ
เรียบร้อยแล้วครับ
ค่ะเรียบร้อยค่ะ
โอ้มาคราวที่แล้วยังไม่มีเสาโทโรอินี่เลยอ๋อเพิ่งจะมีเองเนี่ยฮะเนี่ยปีนี้เองเมื่อไม่กี่เดือนนี้เอง
เหรอ เออเออเพิ่งวันที่เก้าสิงหานี่เอง
เออ สองเดือนเองสองสามเดือน
โอเคครับ
เนี่ยครับแปลกตาไหมครับพี่โป้ง
เยี่ยมครับ
โอเคขอบคุณมากนะครับ
ขอบคุณมาก